สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเอลนะคะ อยู่ที่บ้านสไตล์ modern luxury นะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะน้องเอลจะพามาชมโซนหน้าบ้านก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นต้น olive นะคะ ที่น้องเอลออกแบบดีไซน์ให้กับลูกค้านะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ จะเป็นต้นที่โดดเด่นมากๆเลยค่ะ ก็คือจะเป็นต้นพูนซับนะคะ ต้นนี้นะคะมีอายุมากกว่า 100 ปีเลยค่ะ แต่น้องเอลก็สามารถจัดให้ลูกค้าได้ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ต้นนี้นะคะ เพราะว่าเป็นต้นที่ฮวงจุ้ยด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในบ้านกันดีกว่าค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาดูโซนรับแขกชั้นหนึ่งนะคะ ว่าเราดีไซน์มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือตู้โชว์นะคะกับที่ติดทีวีค่ะ แล้วก็โซนนี้นะคะจะเป็นโซฟาที่น้องเอลดีไซน์นะคะ แล้วก็ออกแบบให้ลูกค้าแล้วก็พาลูกค้าไปเลือกผ้า แล้วก็โต๊ะกลางนะคะ จะเป็นขาสแตนเลสนะคะ แล้วก็ส่วน top อันนี้นะคะ จะเป็น top กระจกนะคะ แล้วก็จะเป็น top หินอันนี้นะคะน้องเอลก็ไปเลือกเองเลยนะคะ ก่อนที่จะไปโซนห้องทานข้าว เราก็จะดีไซน์สแตนเลสอันนี้นะคะ ก็คือจะแบ่งสัดส่วนห้องรับแขกห้องทานข้าวนะคะ เราก็จะแบ่งเพิ่มความสวยงามนะคะแล้วที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ทั้งหลังเลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นไฟระบบสัมผัสนะคะ แล้วก็เป็นระบบสมาร์ทโฟนนะคะ สามารถปิดเปิดผ่านมือถือได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะคือไฮไลท์มากๆเลยค่ะ ก็คือจะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ ที่เป็นขาสแตนเลสนะคะ สี rose gold เหมือนกันค่ะ จะได้เข้ากับบ้านลูกค้านะคะ top หินอันนี้นะคะ ก็จะเป็น top หินแท้ 100% นะคะ ส่วนผ้าตัวนี้นะคะ ที่น้องเอลเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะ สามารถเช็ดทำความสะอาดได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็โซนนี้นะคะที่สำคัญนะคะ ที่จะตกแต่งให้ห้องดูกว้างยิ่งขึ้น ผนังกุด้วยกระจกเงาสี rose gold นะคะ แล้วก็เจียปีนะคะ ด้านนี้ค่ะ แล้วก็ติดด้วยสแตนเลส2ด้านนะคะ ด้านนี้จะทำให้ห้องดูหรูยิ่งขึ้นค่ะ โซนเคาน์เตอร์บาร์นะคะ สามารถแขวนแก้วไวน์ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเนยจะพาไปชมอีกโซนหนึ่งนะคะ โซนนี้นะคะเป็นโซนที่ลูกค้าจะเก็บรองเท้ากระเป๋านะคะ เปรียบเทียบเลยว่าเป็นห้องโชว์ห้องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ สามารถเก็บรองเท้าได้มากกว่า100คู่กระเป๋านี่แบบจุกๆได้เลยค่ะ บอกเลยว่าโซนนี้จัดเต็มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องครัวฝรั่งนะคะ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะที่ไว้สำหรับลูกค้านะคะ มาทำอาหารนะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะใช้เป็นงานหินอ่อนหมดเลยค่ะ ก็คือลูกค้าโจทย์มาบอกว่าอยากได้ตู้เก็บของเยอะนะคะ เดี๋ยวไปดูชั้น2กันดีกว่าค่ะ ว่าเราดีไซน์เป็นยังไงค่ะ โถง double space ก็ดีไซน์ผ้าม่านนะคะ แล้วดีไซน์ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นงานกรุผนังติดกระจกนะคะ เพื่อให้โถงนี้ดูกว้างยิ่งขึ้นนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ โซนนี้จะเป็นห้องพักนะคะ ที่เราแบ่งสัดส่วนพื้นที่นะคะ เดิมทีจะเป็นห้องโล่งๆนะคะ น้องเอลแบ่งสัดส่วนนะคะ อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมอีกห้องนึงดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ที่น้องเอลออกแบบดีไซน์นะคะ ก็จะมีโซนหัวเตียงนะคะ แล้วก็จะเป็นบานสไลด์ด้านนี้นะคะ บอกเลยว่าหน้าต่างด้านนี้นะคะ สามารถรับแสงได้นะคะ เพราะว่าเรามีบานด้านนี้ปิดนะคะ เราสไลด์มาปิดแสง แล้วแสงก็ทึบเลยค่ะ 100% เลยนะคะ อันนี้นะคะที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นโซนที่เราแบ่งสัดส่วนนะคะ เป็นซุ้มซ่อนไฟ LED นะคะ ว่าโซนนี้จะเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องแต่งตัวนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นโซนๆไปให้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็คือจะเป็นโซนที่ลูกค้าไว้สำหรับแต่งหน้านะคะ ที่ไฮไลท์ไปมากกว่านั้นนะคะ เรา ซ่อนบานด้านนี้นะคะ กระจกด้านนี้นะคะ สามารถแต่งหน้ารับแสงได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถทำบานปิดเปิดได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นผ้าม่านเนี่ย เราก็จะเสียพื้นที่กระจกเงาไปนะคะ เราก็เลยดีไซน์ออกแบบเป็นกระจกแบบนี้นะคะ สามารถเลื่อนปิดได้ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นตู้บานเปิดนะคะ อันนี้จะเป็นไว้สำหรับเสื้อผ้านะคะ ตู้เก็บของ เพราะว่าเราสามารถเดินเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะ ก็จะมีตู้หน้าห้องน้ำซ่อนไฟ LED เพื่อความสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องโถงชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่ไว้สำหรับนั่งดูทีวีกับครอบครัวนะคะ เพราะว่าเป็นจุดที่ 3 ห้องนะคะ มารวมกันที่เดียวเลยนะคะ ก็คือที่นี่ค่ะ โซฟาอันนี้นะคะน้องเอลออกแบบเองดีไซน์เองนะคะ เพราะว่าจะเป็นโค้งเว้ามุมนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นผ้าแบรนด์พาซายานะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่แพงมากๆเลยนะคะ แล้วก็โซนนี้นะคะจะเป็นโต๊ะกลางขาจะเป็นสแตนเลสแท้นะคะ หินเนี่ยน้องเอลไปคัดมากกว่า 3 ชั่วโมงค่ะ ไม่มีแร่หินเลยนะคะพาน้องเอลค่อนข้างที่จะคัดมากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกโซนหนึ่งค่ะ ก็คือจะเป็นโซนที่ลูกค้าไว้สำหรับนั่งทำงานนะคะน้องเอลแบ่งสัดส่วนกั้นกระจกด้วยนะคะ แล้วก็โต๊ะทำงานของลูกค้านะคะ ก็จะเป็นขาสแตนเลสนะคะ แล้วก็ top ก็จะเป็นหินอ่อนบอกเลยว่าไฮไลท์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นซุ้มนี้นะคะ นี่ค่ะ ซุ้มที่สวยหรูอลังการมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราแบ่งสัดส่วนจากด้านหน้านะคะ กับโซนด้านหลังนะคะ ก็คือจะเป็นซุ้มสแตนเลสนะคะ แล้วก็สามารถวางของได้นะคะ เพราะว่าน้องเอลใส่เป็นชั้นกระจกนะคะ สุดท้ายนี้นะคะน้องเอลขอฝากนะคะ บริษัท VM Decorate Group ด้วยนะคะ แล้วก็ เพจเอลบิ้วแหลกนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาน้องเอลได้เลยค่ะ สามารถออกแบบได้หลายสไตล์นะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่แนว luxury นะคะน้องเอลสามารถออกแบบสไตล์ modern ได้นะคะ สไตล์คลาสสิก สไตล์หลุยได้ทุกสไตล์เลยค่ะ ขอแค่ลูกค้าขอมาน้องเอลก็จัดให้ได้หมดเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้น้องเอลต้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย